ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเป็นนักเล่นเครื่องเสียง แต่ลึกๆแล้วท่านอาจจะเล่นเครื่องอย่างเดียว คือเปลี่ยนเครื่อง แล้วท่านเคยเปลี่ยนเสียงไหมครับ เคยจูนเสียงไหมครับ เคยเล่นกับเสียงไหมครับ วันนี้ผมจะนำท่านรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งที่เล่นเครื่องเสียงและเล่นเสียงอย่างแท้จริง เฮียช้างครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์
ครับผม ผมเจอเพื่อนๆนักเล่น ผมเจอหลายๆท่าน เขาเล่นเครื่องเสียง
อืม
เขาบอกว่าเขาเล่นเครื่องเสียง เขาก็เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนอุปกรณ์ไปเรื่อยๆเปื่อย
อืม
ผมมองว่านั่นแหละเขาเล่นเครื่องนะครับ
คือเล่นเครื่องเสียงภาษาไทยชัดเจนนะคุณชัยวัฒน์
ครับ ครับ
มันประกอบไปด้วยเครื่องและเสียง
ครับผม
รวมกันเป็นศัพท์ว่าเครื่องเสียง
ครับผม
นะแต่ถ้าครึ่งแรกของชีวิตเนี่ย
ครับ
ตัวตัวที่ผลักดันให้เกิดเสียงก็คือตัวเครื่อง
ครับผม
นะการวนเวียนอยู่กับเครื่องโดยที่ไม่วกกลับเข้ามาเรื่องเสียงก็คือว่าคุณก็ไม่ได้สำเร็จครบถ้วนในการเล่นเครื่องเสียงนี้หลายๆคนนะเขาก็โดยเฉพาะสื่อต่างๆก็ได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องต่างๆแต่ว่าจากนี้ไปคุณชัยวัฒน์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นคนนำเสนอละ
ครับผม
นะว่าเอ๊ะเล่นเครื่องอ่ะมันไม่จบอ่ะ
ครับ
ถ้าจะจบเนี่ยมันก็คือต้องเล่นเสียงไงนะ
ครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยคุณเล่นเครื่อง เพราะแล้วคุณต้องการเสียงแบบแบบหนึ่ง
ใช่
ทำไมไม่คุณไม่ไม่ไม่หยุดเครื่อง แล้วคุณมาเล่นกับเสียงเลยโดยตรง
การหยุดเครื่องผมอาจจะไม่เห็นด้วยนะมันเหมือนกับการเล่นซื้อรถมาคันหนึ่งเนี่ย
ครับ
รถทุกคันเนี่ยมันอาจจะมีอัตราเร่งแซงตีนต้นตีนปลายไม่เหมือนกันแล้วคุณจะขับเขาให้ได้ดีเนี่ย
ครับผม ครับ
คุณก็ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้กับเขาสักพักหนึ่งนะ
แล้วถ้าเกิดเราได้เครื่องมาแล้วเนี่ย เรามีวิธีการเล่นยังไงกับเสียง หรือว่าเล่นยังไงให้ได้เสียงที่มันแตกต่าง
มันต้องทำให้แน่ใจว่าเราได้ยินเสียงเครื่องนะแล้วทีนี้เอาเสียงเครื่องเนี่ย
อืม ครับ
เอาเอามาประเมินบุคลิกเสร็จเรียบร้อยเราหาวิธีที่จะชูจุดเด่นของเครื่องตัวนั้นคนเล่นเครื่องเสียงเนี่ยเขาซื้อเครื่องมาเขาต้องการฟังเสียงนะ
ครับผม
อ่าเป็นเป็นรากฐานแต่ถ้ามันสวยเนี่ยก็เป็นของแถมละ
ครับผม เครื่องที่คุณซื้อมาเนี่ย คุณได้ฟังเสียงเขาอย่างแท้จริงหรือยัง
อ่านะ
อะไรที่เป็นเหตุทำให้เครื่องเสียงเนี่ยไม่ได้เผยเสียงที่แท้จริงออกมาบ้างครับ
ผมว่ากระแสไฟนะ
ครับ
กระแสไฟเนี่ยจะต้องเอื้อ อำนวย ผมใช้ศัพท์ที่ถูกต้องนะ
ครับผม
ภาษาอังกฤษต้องบอกว่า enable
อืม
ทำให้เกิดขึ้นได้สำเร็จ
ครับผม
นะในการถ่ายทอดหนึ่งพละกำลัง
ครับผม
สองถ่ายทอดในสิ่งที่เรียกว่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่าย่านความถี่
อืม
frequency range
ครับผม
ถ้า กระแสไฟไม่เอื้ออำนวยให้เครื่องตอบสนองความถี่
ครับ ครับ
สูงสุดถึงต่ำสุดเนี่ยซึ่งซึ่งเราเราจะพบสายไฟหลายๆตัว
ครับ ครับ
ที่ไม่เอื้ออำนวยให้เกิดความถี่
ครับ อืม
นะแล้วพอมันเกิดความถี่มันถึงจะเกิดสิ่งหนึ่งออกมาคือ bandwidth
ครับผม
คือระยะห่างระหว่างแต่ละย่านความถี่มันต้องห่าง
ครับผม
เพราะมันห่างปุ๊บเนี่ยมันมีที่ให้เล่นเสียง
อื
นะ
มครับ
ถ้ามันยังเบียดกันเบียดเสียดกันสูงกลางต่ำเนี่ยยังขี่กันอยู่อย่างนี้
ครับ
มันไม่มีที่ให้คุณเล่นเสียงระหว่างนี้เลยบนพื้นฐานอันหนึ่งเราจะเล่นเสียงได้ต่อเมื่อหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมี bandwidth ที่กว้าง
ครับผม อะไรที่ทำให้เสียงเนี่ยแปรเปลี่ยน หรือว่าเราสามารถเล่นเสียง หรือว่าเราสามารถจูนเสียงได้กับอะไรบ้างครับ
ต้องอธิบายว่าเสียงเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไฟฟ้าเลย
ครับ อืม
จุดเปลี่ยนไฟฟ้ามาเป็นเสียงเนี่ยก็คืออยู่ที่ลำโพง เสียงเป็นรูปแบบของพลังงานเรียกว่าพลังงานกล
อืม ครับ
นะในขณะที่เครื่องเนี่ยเป็นเรื่องของการ process พลังงานไฟฟ้า
ไฟฟ้า ครับ
นะสองเรื่องนี้มันถึงถูกแยกออกไป
ครับผม
นะการที่เราเล่นในครึ่งแรกเนี่ยเราจนเรารู้ว่าโอเคพลังงานไฟฟ้าแล้วเรา process ด้วยด้วย process อย่างเงี้ยมันสร้างแรงสั่นออกมาแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
นะมันเกิดแรงสั่นขึ้นมาแล้วแล้วคุณ manage มันเนี่ยให้มันเหมาะสม เราต้องการฟังเสียงหลัก เสียงหลักก็คือเสียงจากลำโพงยิงเข้าหูเรา
อืม
การที่คุณใช้ Amplify ไปขยายให้เกิดความดังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
หน้าที่ของ Amplify คือสร้างให้เกิดความดัง
ครับ
นี่คือหน้าที่หลักของเขานะ
ครับ
เราเรียกว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดจาก Amplify คือ loudness ผมก็บอกได้เลยว่าเท่าที่ผมรู้จักมาเนี่ย
ครับ
ปัญหาของการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยเราเรียกสิ่งง่ายๆคือ feedback
อืม
นะในเมื่อ
ครับ
Amplify ขยายไปส่งที่ลำโพงแล้วลำโพงเนี่ยสร้างให้เกิดแรงสั่นแรงสั่นเนี่ยคือตัวโน้ตนะที่ Amplify ขยายไปแล้วไปเคาะที่เครื่อง
ครับ ครับ
เคาะที่ซอสเคาะที่ Amplify นะแล้วมันถูกขยายมาอีกรอบหนึ่งเลยเรียกว่า feedback ครั้งที่สอง
ครับ
นะเอาง่ายๆเลยแอมหลอดหรือว่าเครื่อง solid state เนี่ยคุณไปเคาะดูนะแล้วคุณให้อีกคนหนึ่งไปฟังที่ลำโพงนะถามว่าเสียงที่คุณเคาะตัวถังเนี่ยมันออกลำโพงไหม
ครับ
ถ้ามันออกแสดงว่ามันมีความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างแรงสั่น ที่ไป ตีมันกับไฟฟ้าที่วิ่งออก
แล้วไปขยายที่ลำโพง
ใช่หน้าที่แอมคือขยาย
เป็นพลังงานกล
ถ้าอย่างนั้นจัดการก่อนที่แอมจะขยาย
ก่อนที่เขาจะไปขยายอะไรก็ไม่รู้ ให้เขาให้เขาขยายในสิ่งที่เขาควรจะขยายดีกว่า
ใช่ ใช่
ครับ
เครื่องแต่ละตัวเนี่ยเราวางโป้งลงไปจะมีน้ำหนักที่กดลงไปสิ่งที่รองรับเขาหรือว่าฐานที่รองรับเขาเนี่ย
ครับ
จะต้องต้านน้ำหนักนี้ได้สำเร็จ ถ้าเขาต้านไม่สำเร็จเนี่ยโต๊ะตัวนี้ก็จะ
พัง
ล้มคืนลงมา
ครับ
ไอตัว รองทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะสร้างสิ่งหนึ่งเรียกว่า counter force คือต้านน้ำหนักของมันได้สำเร็จ
ครับ
ถ้า การต้านสำเร็จเนี่ยมันหมายความอีกอย่างหนึ่งว่าตัวเขาก็จะมี force ย้อนกลับมา ในขณะที่มีน้ำหนักแล้วเราไป impact ตัวเครื่องอยู่ตลอดเวลาไอ้ impact ตัวนั้นจะถูกส่งลงมาตาม force เป็นละลอกละลอก แล้วก็ตัวโต๊ะเนี่ยก็จะตอบสนองเป็นละลอกละลอกเช่นกัน
ละลอกละลอกกลับไปเหมือนกัน ถ้าถ้าเขาส่งกันไปส่งกันมาอย่างเงี้ย มันยิ่งเพิ่มแรง มันยิ่งเพิ่มเป็นความเพี้ยน ถ้าเราจำกัดการส่งได้ซะด้วยอุปกรณ์
มัน มีหลักคิดอันนึงง่ายๆเลย
ครับ
ถ้ามันมาทางเดียวให้ได้มากที่สุดและย้อนสอนกลับไปน้อยที่สุด
ครับ
ก็น่าจะมีผลดีเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงสัญญาณแรก
คือดี ครับ ครับ
โดยที่ feedback เนี่ยมีอิทธิพลน้อยลง
ครับ
นะอ่านี่คือปฏิบัติการของ อ่าอุปกรณ์ที่เรียกว่า Spike Footer
ครับ
นะจริงๆในฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า tiptoe spike เนี่ยเขาพูดถึงเดือยไก่เล็กๆ
ครับผม
แต่เนื่องจากว่า tiptoe เนี่ย มันจะดูบานๆเป็นกลวยเกินไปผมจึงนิยมที่จะออกแบบให้มีปลายแหลมที่เป็นเดือยไก่
ครับผม
ก็เลยเรียกสิ่งประดิษฐ์ของผมว่าเป็น spike นะ
ครับ
อ่ะนันนี้เขาทำหน้าที่อะไรอะ tiptoe
ครับ
นะหรือ spike เนี่ยก็คือเอ่อเขาจะเป็นรูปทรงกระบอกนะ
ครับ
นะข้างบนเนี่ยมีพื้นที่ที่ใหญ่เพื่อจะรับเอาแรงทั้งหมดเนี่ยรวบรวมเข้ามาแล้วก็รีดเรียวลงมา
ครับ
ก็ คิดง่ายๆที่เราคุ้นเคยเนี่ยคือกระบอกกลวย
ครับผม
นะถ้าถ้าคุณเอาน้ำเนี่ยเทลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นท่อน้ำเนี่ยลงไป ลินจากแก้วนะเป็นท่อลงมาแต่ถ้าผมว่าคุณรีดผ่านกลวยตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ปริมาณน้ำก็จะไปเอ่อเสร็จเรียบร้อย แรงดึงดูดโลกก็จะดึงให้มันออกมา หลักการนี้แหละคือการเหนี่ยวนำโดยจับทิศทาง
รีด ครับ
นะของแรงที่กดลงมา
อื มครับ
นะ งั้น หยิบเลย
ครับ
นี่คือพื้นที่ที่รับน้ำรับแรงทั้งหมด
ครับ
นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะรีดลงมาค่อยๆรีดลงมาจนในท้ายที่สุด
เหลืออยู่แค่นี้ ปลายแค่นี้
เหลืออยู่แค่นี้
ครับ
งั้นแรงทั้งหมดเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากที่ตอนปลาย
อืม ครับ
นะฮะแล้วมันก็จะทำให้มัน
ครับ
พุ่งโดยที่ว่าเราจำกัดทิศทางเลยนะมันต้องมาทางนี้นะเว้ย
ครับ
ใช่ไหมมันจะไม่สามารถบานออกไปด้านอื่นได้นะเว้ย
ครับ
หลักคิดจะเป็นทรงกลวยนี่แหละ
ครับ
นะอันนี้คือหลักอ่าเขาเรียกว่ากลศาสตร์ของมันนะเสร็จแล้วเราลงไปที่โต๊ะเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
แล้วเราไปรีดให้มันเข้มข้นแล้วลงไปที่โต๊ะรับเหมือนเดิมนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเล่า โต๊ะมันก็คือต้องต่อต้านนะโหมึงเด่น condense มาเลยนะ
อาใช่ครับ
นะว่าดัชนีจี้จู้ลงมาเลยเนี่ยนะอ่า
แต่การที่เขาต่อต้านเนี่ย เขามีพื้นที่จำกัด เพราะมันเป็น
ใช่
เป็นแหลม
ใช่
และที่สำคัญคือแรงข้างบนเนี่ยกดมาเข้ม ๆ แล้วเนี่ย เขาต่อต้านไม่ไหว สู้ไม่ไหวเขาจึงไม่ส่งแรงกลับขึ้นไป
อืม มันจึงเกิดรูว่า
อืม <laughs> ครับ
<laughs> ไม่อยากให้มันมีรูต้องหาอะไรไปโปรเทคมัน
ครับ ครับผม
ขบวนการ ไปกลับของแรงเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับในขณะที่ลำโพงสร้างแรงเข้ามาปะทะตัวถังเขาเนี่ยไอ้ที่มันปะทะป้อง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 เนี่ยมันก็จะถูกส่งลงไปที่พื้นด้วยมันก็เด้งกลับขึ้นมา
ทีนี้ผมถามถึงวัสดุบ้างครับ
อืม
วัสดุเนี่ย อะไรที่เหมาะสมในการที่จะเอามาทำรูปทรงแบบนี้
มันมีเงื่อนไขหลักอันหนึ่งก็คือเป็นอะไรที่เราสามารถทำซ้ำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเอาเราเรียกว่าไม้เนี่ยซึ่ง
ครับ อืม
โอกาส ที่เราจะทำซ้ำเนี่ยมันก็มีนะแต่มันก็จะมีน้อยลงไปเรื่อยๆนะดังนั้นการค้นคว้าโดยใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะ
ครับผม
มันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง
อืมครับ
นะต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะเราเอาแกนกลางมันมาแล้วเอาตัวกระพี้มันมา
ครับ
แล้วมามาขึ้นรูปมันคนละเสียงเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวแรกเลยกระทบเลยคือ
ครับ
อ่าชนิดของวัสดุ
อืมครับ
นะ ถ้าเราจะทำของแล้วก็รีพีท ไปเรื่อยๆมันจะเป็นของที่เราหาได้หรือ สร้างขึ้นได้สำเร็จนะ
เรื่อย ๆ
เรื่อยๆ
ครับ
นะงั้นมันจะเกิดในตระกูลโลหะนะ
ครับผม
ก็จะมีเหล็ก
อืม ครับ
สแตนเลส
ครับ
ทองเหลือง
ครับผม
ทองแดงอลูมิเนียม
ครับ
สิ่งของเหล่านี้นะฮะเราก็จะหาซื้อแล้วก็กลับมาทำซ้ำได้อย่างสม่ำเสมอนะทีนี้ทำไมเหล่านี้มันเป็นตัวเลือก
ครับ
นะ นะแต่ละตัวเนี่ยมันมีเสียงที่ไม่เหมือนกันเกิดขึ้นโดยพระเจ้า
<chuckles>
ไม่ไม่ใช่ผมสร้าง พระเจ้าสร้างให้เหล็กมี resonance ที่ความถี่นี้ พระเจ้าสร้างให้สแตนเลสมี
ครับ
resonance ที่ความถี่นี้
ใช่ครับ
พระเจ้าสร้างทองเหลือง
ครับ
นะให้มี น้ำเสียงแบบนี้
ครับ
แล้วก็อลูมิเนียมมีน้ำเสียงอย่างนี้ พอเรารู้นะว่าวัสดุแต่ละตัวเนี่ยแม่งให้เสียงที่แตกต่างกัน
ครับ
นะคนที่จะทำอันนี้ได้ต้องมีความจำและมีความแตกฉานว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นในความถี่ที่แตกต่างกันออกไป ตัวที่สองที่กำลังจะพูดถึงก็คือมวลไง mass
อื ม
มวลของมัน
ครับ
ถ้ามวลของมันหนาแน่น มวลของมันแข็ง
ครับ
นะมันก็จะตอบสนองต่อแรงสั่นที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวแรกวัสดุตัวที่สองมวล ถ้าชิ้นงานแม่งใหญ่เท่านี้เอามาลอง amplifier เนี่ยนะ
ครับ
มันก็คงได้เสียงแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
วัสดุเดียวกันเราทำเขาลงมา ไซส์เล็กๆออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็ให้เสียงอีกอย่างหนึ่งงั้นไซส์กระทบกับการตอบสนองนะฮะเรื่องแรงสั่นอีกตัวหนึ่งออกมานะก็คือรูปร่างไง
อืม รูปทรง
รูปทรง
ครับผม
รูปทรงถ้าเราเอาวัสดุเนี่ยเอามากึงเป็นทรงกลมมันตอบสนองแรงสั่นอย่างหนึ่งมากึงเป็นกระบอกก็ได้อีกอย่างหนึ่งกึงเป็นลูกเต๋าก็ได้อีกอย่างหนึ่งแม้กระทั่งเป็นวัสดุเดียวกันมวลเดียวกันรูปทรงเปลี่ยนเสียง
ครับ ก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยน
อย่างน้อยๆคุณต้องเข้าใจทั้งหมดในกระบวนการนี้ก่อน
แน่นอนครับ
ถ้าเข้าใจเพียงบางส่วนหรือบางเรื่องหรือไม่ลึกจริง
ครับ
คุณทำออกมาได้ไม่ลึกแล้วก็ไม่ละเอียดจริง เพราะเราคิดว่า อะ วัสดุแบบเนี้ยนะครับ
อ่า
อย่างเช่น อย่างเช่นสแตนเลสนะ ให้เสียงแบบนี้ แล้วก็เอามากลึงกัน โดยที่เราไม่ได้สนใจเรื่องมวล
เริ่มต้น
ครับ
ของผมเนี่ยก็คือกึ่ง tiptoe เราเรียกว่ากลวยแหลมเนี่ย
ครับ
นะ tiptoe เตี้ยแต่กว้าง
ครับ
นะวัสดุตัวเดียวกันเลยผมมาหน้าแคบแต่สูงการที่เราทุกๆคนได้ใส่
ครับ
tiptoe แล้วบอกว่าเออแปลว่าเราบรรลุแล้วคำตอบคือไม่ใช่เลยนะคุณเพียงแค่เริ่มต้นเองนะ
ครับ ใช่ครับ
คุณแค่เริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นถ่ายทอดแบ่งปันประสบการณ์
ครับ ครับ
นะถ้ามันสูงและมันผอมและมันเลียวรีบมาไปแหลมเนี่ย
ครับ
มันจะได้พริ้วนะ
อืม
กลางเนี่ยจะไม่อิ่มเบสเนี่ยหายเลยรูปทรงที่ทำให้สูงกลางและต่ำเนี่ย
ครับ
ถูกจัดการอย่างสมดุล